อุตสาหกรรมจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับภาคีเครือข่ายเปิดพื้นที่สร้างสรรค์ Creative Co-Sharing Space ค่ะ ยกระดับศักยภาพของผลิตภัณฑ์พลิกฟื้นเศรษฐกิจ นายวรยานบุญราชรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เปิดพื้นที่สร้างสรรค์ Creative Co-Sharing Space ค่ะ ภายใต้โครงการพลิกโฉมเชียงใหม่ ด้วยเศรษฐกิจสร้างสรรค์ที่อาคารสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงใหม่ บริเวณถนนท่าแพอำเภอเมืองเชียงใหม่ เพื่อส่งเสริมยกระดับอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ ยกระดับเศรษฐกิจและสังคมค่ะ ผลักดันให้จังหวัดเชียงใหม่เป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ระดับประเทศ และเป็นสถานที่ใช้จัดแสดงสินค้าและผลิตภัณฑ์ นวัตกรรมเชิงสร้างสรรค์ของผู้ประกอบการ ทั้งผลิตภัณฑ์หัตถกรรมจากผ้า ผลิตภัณฑ์จากไม้และเฟอร์นิเจอร์ ผลิตภัณฑ์กลุ่มเซรามิก ผลิตภัณฑ์เครื่องประดับตกแต่งและอื่นๆอีกกว่า 50 ผลิตภัณฑ์เลยค่ะ
โอกาสเดียวกันนะครับได้ลงนามความร่วมมือระหว่างหน่วยงานในจังหวัดเชียงใหม่นะครับทั้งอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สภาอุตสาหกรรม หอการค้าจังหวัด สมาคมผู้ผลิตและผู้ส่งออกสินค้าหัตถกรรมภาคเหนือ สมาพันธ์ SME ไทยจังหวัดเชียงใหม่ และชมรมผู้ประกอบการเครือข่ายท่าแพ เพื่อร่วมกันพัฒนาให้เป็นพื้นที่เศรษฐกิจสร้างสรรค์แห่งใหม่ของเชียงใหม่นะครับสร้างรายได้แก่ชุมชนและก็ผู้ประกอบการในการเปิดพื้นที่นะครับ Creative Co-Sharing Space แห่งนี้ครับ